ก็ย่างออกไปเลย เอายับออกไป เออ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะวันนี้คุณยาย อากาศเย็นๆคุณยายจะถ่ายทำคลิป ภาพสวยๆให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านได้ดูนะคะ ราคาพิเศษค่ะวันนี้คุณยายได้ผ้าโฮนนะคะ แล้วก็ผ้ามัดหมี่ค่ะหยิบยกให้ท่านพี่น้องชาวไทยได้ดูเลยนะคะ ค่ะผ้าโฮนมัดหมี่ค่ะ ลายโฮนมัดหมี่ลายโฮนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า เป็นผ้าโฮนนะคะลายโฮนมัดหมี่ค่ะ มัดหมี่ชื่อว่าลายโฮนค่ะผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮนไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ผ้าสามตะกอค่ะเนื้อผ้าดีไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ คุณตาขยับมาหาคุณยายด้วยเออน่ะ งามบอ ภาพชัดบอ วันนี้มันนี่คุณยายรับประทานอาหารข้าวเหนียวคุณยายได้บอกภาษาอีสานเฮา เอา ภาพชัดบอ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮนนะคะ ลายโบราณโบราณแต่ก่อนแต่เก่า จังหวัดสุรินทร์ปู่ย่าตายายของเราพาลูกพาหลานทำชื่อว่าลายโฮนนะคะ ลายโฮนประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ผ้าสามตะกอนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ สวยทุกผืนนะคะเก็บพับรอท่านค่ะ เบอร์อย่างเออใช่ก็เลยเบอร์สาม คุณยายจับเบอร์สามขึ้นมาตามมันเบอร์สอง อ่าคุณยายมั่ว ตามมาด้วยเบอร์สองค่ะมัดหมี่ลายค่ะเป็นขาวดำนะคะลายลูกแก้วค่ะไอ้ดอกแก้ว ค่ะลายพิกุลค่ะพิกุลดอกแก้วค่ะสวยนะคะ สีขาวดำค่ะงานขาวดำผ้าสามตะกอไหมบ้านนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะราคาอยู่ที่ ราคา เบาๆอยู่นะคะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะไหมบ้านนะคะ งานสามตะกอค่ะผ้าเนื้อดีเกรดดีนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ ค่ะขาวดำก็สวยนะคะใส่เวลากลางคืนก็สวยกลางวันก็โดดเด่นนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณยายเกือบจำผิดแล้วนะเพราะราคาแต่ละวันคุณยายไม่ตรงกันนะคะ ค่ะ จับภาพด้วยคุณตา ยับเข้ามาจับภาพ เออนั่น ใกล้ เออนั่นยืดมือมาแขนยาวๆยืดมือมาเออนั่น เออนั่นให้มันงาม เป็นลายมี เอาพอแล้ว ค่ะวันนี้คุณยายได้ลายผ้าโฮนมาหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะเป็นผ้าลายโฮนนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะมัดหมี่ลายโฮนนะคะ ลายเรียบๆค่ะ สีแดงข้างนะคะสดใสโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะแดงข้างค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ที่ชอบผ้าโฮนนะคะวันนี้คุณยายได้ผ้าโฮนมานะคะผ้ามัดหมี่ลายโฮนค่ะ ค่ะชอบเบอร์ไหนมักเบอร์ไหนก็ ทักเข้ามาหาคุณยายนะคะวิ่งเข้ามาหาคุณยายได้คุณยายจะตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายส่งภาพผ้าให้ดูนะคะ ขอบพระคุณท่านมากค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะนี่ก็เขาเรียกลายโฮนเหมือนกันนะคะโฮนประยุกต์นะคะ สดใสโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนสีแดงข้างค่ะผ้าสามตะกอค่ะมัดหมี่ลายโฮนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะราคาแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะมาจากหลุดจำนำค่ะได้มาจากหลุดจำนำ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ รับประทานอาหารเสร็จตอนเย็นๆก็ แจ้วแจ้วค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะคุณตาก็ฝ่ายมือกล้องนะคะ ค่ะมือกล้องก็ เริ่มนั่งถ่ายทำแล้วค่ะ อ้าวขยับเข้ามาใกล้ๆคุณยายขยับเข้ามา ยื่นมือยาวๆเข้ามาเลย ยื่นมือออกมายื่นมือมาแห้งๆ จับภาพเอิญน่ะ ยื่นมือมา อ่า นี่ก็โฮนนะคะผ้ามัดหมี่ลายโฮนนะคะ ค่ะ เป็นลายทางน้ำไหลนะคะผืนนี้เขาทำเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะเดี๋ยวคุณยายจะตอบไทม์ไลน์นะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปบุญกฐินค่ะท่านแม่บ้านทุกท่านนะคะ เดือนนี้ค่ะบุญกฐินทั้งเดือนนะคะมีแต่งานกับบุญมีแต่บุญกับงานค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนไหนมักผืนไหนชอบผืนไหนนะคะบอกคุณยายมาค่ะ ค่ะนั่งมองเลยนะคะคุณยายฝากดูทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะตายืนยื่นมือออกมาจากภาพ คุณยายจะเปิดลองเดินไม่ได้ไม่ไหวแล้วคุณยาย มัดหมี่ลายโฮนนะคะสีแดงข้างค่ะสดสวยทุกผืนนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณยายขอฝากคลิปละผืนนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายค่ะ ตากับคุณยายช่วยกันทำมาหากินนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกนะคะ เป็นมัดหมี่ค่ะผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮนนะคะ เขาเรียกว่าลายโฮนค่ะภาษาเขมรนะคะประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดเป็นเป็นพูดภาษาเขมรนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านแล้วก็คนแก่คนโบราณจะพูดแต่ภาษาเขมรนะคะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมานี่ก็ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแต่อยู่บ้านก็มีเขมรอยู่ไออยู่พวกหนึ่งนะคะอยู่แถวบ้านมีเขมรอยู่พวกหนึ่งค่ะ แต่ก็เป็นบรรพบุรุษพูดนะคะแต่หลังๆมาก็ ลูกๆหลานๆก็ไม่ค่อยพูดนะคะ จะมีกลุ่มเขมรอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะที่บ้านของคุณยายค่ะ จ้างทาน โอ้ยกิโลยาว ค่ะคุณยายมี ผ้าไหมมัดหมี่ด้วยนะคะค่ะตัวนี้มัดหมี่ค่ะ ค่ะสีนี้ก็สีพาสเทลนะคะเขาเรียกสีออกสีธรรมชาติคล้ายสีธรรมชาติค่ะ ลายกระทงหลงทางค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะช็อตนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้ากระทงหลงทางค่ะผ้าสามตะกอค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะคุณยายตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านคุณแม่บ้านคุณและสตรีไทยทุกท่านนะคะ ผ้าไหมไว้บ้านเยอะๆยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้ค่ะ สวยทุกผืนนะคะคุณยายขอผ่านจ้า ตามมาด้วยเบอร์สิบแปดค่ะเบอร์สิบแปดก็สวยนะคะฟ้าน้ำทะเลนะคะสดสวยโดดเด่นแพรวพราวนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนผ้าสามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนะคะแม่บ้านมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายโทรหาคุณยายได้ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ คุณยายขอผ่านนะคะ ตามมาด้วยค่ะลายทางด่วนสีม่วงนะคะ ผ้าสามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาสวยนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านมองหาผ้าไหมสวยๆไว้ใส่ออกงานบุญกฐินนะคะบุญทุก ค่ะเดือนนี้เป็นบุญกฐินนะคะทั้งเดือนนะคะ หาผ้าไหมสวยๆใส่บุญกฐินค่ะ มองหานะคะมากผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะ คุณยายรักเบอร์นั้นเบอร์นี้ค่ะตอบมากริ้งมาหาคุณยายเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายขอผ่านนะคะ สีแดงคลั่งนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนสดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ งามทุกผืนจ้า มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายได้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทผ้าสามตะกอค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะคุณแม่บ้าน มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายค่ะ จับภาพนิ่ง
เบอร์สิบเก้าหรือเบอร์สิบสี่ของวงน้ำเลย
มันไม่ได้เรียงเบอร์คุณยายตัวไหนที่นี้คุณยายมาหยิบยกเลยค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอ่ะ
สวยทุกผืนนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะแดงสีแดงข้างนะคะลายนี้ก็ดาวล้อมเดือนค่ะ เป็นลายดาวล้อมเดือนนะคะสีแดงข้างค่ะ ผ้าสามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะสวยทุกผืนนะคะ พี่น้องชาวไทยใจะดีทุกท่านคุณยายขอฝากคลิปและผืนนะคะ ย่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ รับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆก็มาเจ้าเจ้าค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า สวยนะคะลายดอกมะเขือค่ะสวยทุกผืนจ้า โทนสีม่วงชมพูนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะสวยทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ งานสามตะกอเนื้อผ้าแน่นค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ คุณตาจับภาพกล้องใกล้ๆหน่อยยื่นมือเข้ามา อ่าสวยทุกผืนจ้า เบอร์สิบสองค่ะตามมาด้วยเบอร์สิบสองนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นลายบายสีนะคะ บายสีก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีค่ะลายบายสีนะคะเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ผ้าไหมสามตะกอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะงานสามตะกอค่ะ ผ้าสวยทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นนะคะ จับตามองดูค่ะเลือกผ้าสวยๆไปใส่บุญกฐินมาค่ะท่านแม่บ้าน ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า สวยนะคะนี้ลายนาคน้อยค่ะ เหมาะสำหรับ ผู้สูงวัยนะคะลายนาคน้อยค่ะสีออกสีเข้มๆนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะงานสามตะกอค่ะ ผ้านิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะไหมบ้านทางคุ้งค่ะ ไหมยืนคือไหมจุนนะคะจุนกับไหมบ้านก็บวกกันมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ ค่ะเป็นไหมแท้นะคะไหมจุนก็ไหมแท้ค่ะกินตัวหมอนตัวไหมเหมือนกันนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าโรงงานจุนเขาเอาไปสาวเป็นเส้นไหมมาเขาก็เรียกว่าไหมจุนนะคะ ค่ะเออนะยืนมือคำบ้างสิบอก สวยทุกผืนนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่มีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะราคาเบามากค่ะ น้ำก็ท่วมนาท่วมข้าวไปค่ะราคาผ้าไหมก็เบาๆอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้าผ้าสามตะกอค่ะ อันผ้าไหมสามตะกอนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ราคาเบามากค่ะ ยื่นยื่นมือออกมา สวยทุกผืนนะคะราคาเบานะคะ ค่ะหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปบุญกฐินนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะคุณแม่บ้าน ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า เขียวนี้ก็เป็นเขียวหัวเป็ดนะคะเขียวหัวเป็ดก็สวยนะคะ ค่ะมัดเหลืองก็ลงตัวพอดีนะคะสวยนะคะ มัดหมี่ด้วยสีเหลืองค่ะเขียวหัวเป็ดก็สวยนะคะ มักโทนไหนชอบแบบไหนมักสีไหนก็บอกคุณยายนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านก็จับตามองค่ะเลือกผ้าเลือกสีมาเลยค่ะ งานสามตะกอค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้า คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ กินข้าวแรงเสร็จแล้วก็มาแจ้วแจ้วประชาสัมพันธ์ค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านค่ะอุดหนุนคุณยายค่ะคลิปและผืนก็ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ค่ะช่วงเงินฝืนเงินเฟืองนะคะช่วงนี้ค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นมากเลยค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีม่วงชมพูนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสามตะกอค่ะ เนื้อผ้าแน่นนะคะ เนื้อผ้าหนานะคะ ค่ะ นิ่มสลวยเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ค่ะ ดูเลยค่ะ ลายไหนชอบลายไหนค่ะ คุณแม่บ้านดูเลยนะคะ ติดเบอร์ค่ะ คุณยายติดเบอร์ไว้ทุกผืนนะคะ มักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนก็บอกคุณยายนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ คุณยายขอผ่านค่ะ เบอร์แปดก็กระทงหลงทางค่ะ อ่ะโอ้ขอโทษขออภัยเบอร์สามค่ะ กระทงหลงทางนะคะ ค่ะ เป็นออกโทนสีอิฐนะคะ สีอิฐปนเทาค่ะ ขัดเงาค่ะ สีอิฐปนเทาสวยนะคะ ค่ะ เป็นกระทงหลงทางค่ะ ลายกระทงหลงทางนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็เสริมทรัพย์เสริมบารมีด้วยลายบายสีนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ผ้าไหมเขาจะขึ้นเงาในตัวของเขานะคะ เวลาใส่ขยับตัวเคลื่อนย้ายแล้วก็เป็นเงานะคะ ผ้าไหมค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีราศีอยู่กับตัวของเขาเองนะคะ งานผ้าไหมนะคะ ใส่กลางวันก็สวยกลางคืนก็โดดเด่นสดใสแพรวๆนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ งานผ้าไหมเวลาขยับตัวเคลื่อนย้ายจะ เป็นเงานะคะ เป็นเงาสวยมากค่ะ คุณยายขอผ่านนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกคุณยายได้ค่ะ กระทงหลงทางค่ะ ตามมาด้วยเบอร์นี้ค่ะ เบอร์สองร้อยดาวนะคะ ค่ะ เบอร์สองร้อยดาวค่ะ แดง สีแดงข้างนะคะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นิ่มสลวยมากค่ะ งานสามตะกอนะคะ ใส่เวลาไหนก็สวยค่ะ กลางคืนก็สวย กลางวันก็โดดเด่นแพรวๆนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ค่ะ คุณยายตอบลูกค้าทำลายนะคะ แอดไลน์ก็หาคุณยายได้ค่ะ ลายนี้ค่ะก็เป็นลาย ลายร้อยดาวค่ะ คุ้นหูคุ้นตาอยู่บ่อยๆนะคะ ร้อยดาวนะคะ ร้อยดาวเขาจะเป็นยอดนิยมเป็นนางเอกนะคะ ลายร้อยดาวค่ะ เขียวยอดตองค่ะสวยนะคะ สามตะกอหนึ่งพันห้าสามหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะขออภัยผู้ผิดนะคะ ราคามันหลายราคาคุณยายเลยจำผิดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสีเขียวค่ะ ผ้าสามตะกอเนื้อแน่นนะคะ ค่ะคุณยายขอฝากพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะคลิปละผืนนะคะ สดสวยโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะ สวยทุกผืนค่ะ ค่ะที่มองเห็นนี่ก็เป็นที่คุณยายพาดไว้นี่ก็เป็น สีธรรมชาตินะคะ ค่ะสีธรรมชาตินี้ค่ะสวยมากนะคะมาจากธรรมชาตินะคะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะคุณตาขยับกล้องไปเลย ค่ะแนะนำในตัวที่ยาว ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้นะคะที่คุณยายพาดไว้นี่ค่ะเป็นผ้าสาม เป็นงานลายลูกแก้วหกตะกอค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องให้ท่านนะคะ มีแต่คำว่ารวยรวยทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ